เอ๊ะ กด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เอย่านะคะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็น deck profile แบงค์บีมสาย Pastel Palette นะคะ ก็สายนี้พี่เอย่าค่อนข้างชอบนิดนึงเนาะเพราะว่าเนื่องจากน้องเนี่ยชื่ออายะกันจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตัวหลักอย่างหัวชมพู และพี่เอย่าก็เป็นคนชอบสีชมพูกับประกอบกับช่องพี่เอย่าเนี่ยเป็นอายามะนะคะ ก็เลยชอบวงนี้เป็นพิเศษนะคะเพราะน้องอายะนั่นเองเราจะมาดูว่า deck profile ของ deck Pastel Palette เนี่ยพี่เอย่าเล่นยังไงใส่อะไรกันไปบ้างนะคะเกรดศูนย์ตัวเริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้นของความฝันมารุยะอายะค่ะ1ใบ Critical Trigger ค่ะ จะเป็นความทรงจำอันเปล่งประกายนะคะ สามารถใส่ได้สูงสุด 14 R 12 ใบ ในหน้าเดียวกันแต่พี่เอย่าใส่มา4ใบนะแล้วก็จะมีความทรงจำอันเปล่งประกายอีก2อันค่ะ เป็นคลิก6 Draw Trigger ค่ะ ความฝันอันน่าตื่นเต้น2ใบจึ๊บตามมาด้วย Draw PG ค่ะใช้ของโคนันได้นะคะ พี่ยาก็ใส่ของโคนันมาเป็นแอร์คอกโค <laughs> อะไรอ่ะอาจจะนำมาเป็นโคนันแล้วกัน4ใบเป็น PG เนาะแล้วก็ Heal Trigger ค่ะ4ใบเป็น ride ที่สุดยอด ride สุดยอดที่สุดก็จะเป็น cri 6 draw 6 heal 4นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ตามมาที่เกรด1กันดีกว่า เกรด1พี่ย่าจะใส่เป็นตัวของ Mechanic Drummer ยามาโตะมายะนั่นเอง อันนี้มายะนะคะ ใส่มา4ใบมีความสามารถเมื่อลงสนามดู3ใบค่ะนำ Pastel Palette กี่ใบก็ได้จากที่เปิดดูเนี่ยเข้า soul และนำที่เหลือไปเรียงใต้กองเทคเหมือนโรมี่เลย แต่ว่าโรมี่ต้องเข้า soul แต่เจ้าตัวเนี้ยยังอยู่ในสนามนั่นเองไม่ต่อมาค่ะจะเป็นตัวของหัวใจซามูไรวากามิยะอีฟนะคะ วากามิยะอีฟมีความสามารถ auto ช่อง rear เมื่อลงสนามได้ soul charge 1ใบ อีกอันหนึ่งค่ะช่อง con ถ้าใน soul มี Pastel Palette ที่มีชื่อแตกต่างกัน5ใบหรือมากกว่า unit ตัวนี้ unit ตัวนี้สามารถ intercept จากแถวหลังได้เป็นเกรด1นะ อยู่ข้างหน้าก็ intercept ได้ อยู่แถวหลังก็ save ได้ค่ะ ก็ถ้าจะดูที่สัญลักษณ์มันคือความสามารถสัญลักษณ์ boost เนาะซึ่งปกติเกรด1ไม่สามารถ intercept ได้ นอกจากว่าจะได้รับความสามารถพิเศษของ skill card แต่ละตัวนั้นๆนะคะ ไม่ถัดมาจะเป็นตัวของ ทำอย่างเต็มที่มารุยะอายะน้องชมพูเกรด1ของเราเป็นตัว ride van ที่เก่งมากเลยค่ะเมื่อลงสนาม van rear ดูการ์ด7ใบบนสุดของกองแสดงการ์ดที่มีคำว่ามารุยามะมาอายะนะคะจากในนั้นไม่เกิน1ใบแล้วเอาขึ้นมือจากนั้นสลับกองค่ะแล้วก็ทิ้งมือ1เป็นตัวหาอายะมาเป็น chain ride เรื่อยๆนั่นเองเผื่อแบบขาดเกรด3มันจะได้ search ขึ้นมือได้ นี่จะเป็นเกรด1นะคะทั้งหมด12ใบ ตามมาที่เกรด2กันดีกว่าเกรด2ค่ะแล้วก็จะไม่พลาดพ้นน้องอายะเหมือนเดิมค่ะกับตัวของไอดอลซุ่มซ่ามมารุยามะอายะนะคะใส่มา4ใบมีความสามารถ auto ช่อง van rear เมื่อลงสนามค้นหา Pastel Palette จากกองเลยเอาเข้า soul จากนั้นเนี่ย สลับกองการ์ดใช้ความสามารถนี้1ครั้งต่อ turn ต่อ1ตัวเท่านั้น ก็คือตัวมันเองอ่ะใน1 turn ของเรานะคะเราจะใช้มันได้แค่1ครั้งและ1ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือในระหว่างที่เราเล่นน่ะอีเจ้าตัวนี้จะใช้ skill ได้แค่ครั้งเดียวใน turn นั้น ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของ สโตอิกไอดอลชิราซามิ จิซาโตะ4ใบจะเป็นตัวที่มีความสามารถค่อนข้างเก่งเลยเป็นตัวปั่น wave ได้นั่นเองมันมีเทคช่อง van เวลามันตีมันจะลุกแบบเก่งมากตัวนี้มีความสามารถค่ะถ้าใน soul คุณมี Pastel Palette ที่มีชื่อแตกต่างกัน5ใบหรือมากกว่าเนี่ย vanguard ของคุณที่มีคำว่ามารุยะอายะในชื่อการ์ดได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 อีกอันหนึ่งค่ะ active ช่อง van rear 1ครั้งต่อ turn นำ Pastel Palette นะคะ1ใบจากมือเนี่ยเข้าสู่ soul และนำการ์ดจาก soul กี่ นำการ์ดจาก soul ไม่ใช่กี่ใบนะนำการ์ดจาก soul ที่ไม่ใช่เจ้าตัวมันเนี่ยขึ้นมือก็คือเอา Pastel Palette ยัดอยากได้ trigger ที่บังเอิญ soul charge เข้าก็เอาขึ้นมือจะเป็นดอคิฮิวอยากได้ขึ้นมือก็เอาเลย ค่ะก็มันไม่ได้บังคับหยิบเป็น Pastel Palette แต่มันบังคับเข้าเป็น Pastel Palette นั่นเอง ใบถัดมาค่ะจะเป็นตัวของสาวน้อยอัจฉริยะคิวาระฮินะนะคะใส่4ใบ มีความสามารถ text con ที่ช่อง rear และช่องการ์ดนะคะถ้าใน soul คุณมี Pastel Palette ที่มีชื่อต่างกัน5ใบหรือมากกว่า shield บวก 5,000 พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ยืนครั้ง turn นะคะไม่ต้องเป็น turn ใครทั้งสิ้นค่ะทั้งสองฝั่งค่ะไม่ใช่ทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องเป็น turn เราสิต้องพูดอย่างนี้สามารถเป็นทั้งของเราและของคู่แข่งได้ก็คือจะยืน 15,000 มี shield 10,000 ถ้าเรามี soul 5ใบที่ชื่อแตกต่าง ความสามารถ auto ที่ช่อง rear อีกอันหนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1เลือก Pastel Palette จาก drop zone ไม่เกิน2ใบนะคะนำการ์ดจาก ที่2ใบที่เลือกนั้นนะขึ้นมือ1ใบส่วนอีกใบหนึ่งเอาเข้า soul เก่งสุดยอดเลย นี่จะเป็นเกรด2พี่เอย่านะคะใส่มาทั้งหมด12ใบ มาดูที่เกรด 3 กันบ้างดีกว่า เกรด 3 ก็มีแค่ตัวหลักค่ะ กับน้องอายะเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นตัวของความรู้สึกที่ทับซ้อนกันมารุยะอายะนะคะ มีความสามารถค่ะ text con ที่ช่อง vanguard ใน turn คุณ ถ้าใน soul มีการ์ดที่ชื่อวงเป็น Pastel Palette เนี่ย5ใบหรือมากกว่า Pastel Palette ทั้งหมดบนช่อง van และ rear guard ของเราได้รับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 แต่ถ้ามี 8 ใบหรือมากกว่า จะได้รับ 10,000 เทนบวก 5,000 ก็คือปั่นปั๊มพลังกันสุดยอดเลยตีแรงมากกับอีกอันนึงก็เหมือนกับทุกวงเนาะ text active นะคะที่ช่อง van ถ้าไม่เคยเล่นออเดอร์ turn นี้ counter blast เอาออเดอร์จาก drop หรือจากกองเนี่ยมาเล่น แต่ถ้าเอาจากกองก็สับ deck ด้วยนะ แล้วก็มาดูออเดอร์กันค่ะ ออเดอร์ที่ไล่จากเกรด 1 ก่อนละกัน ไปนี้ ชูวลิน อ่านว่าอย่างนี้ใช่ไหมชูวลินเดียมิง ใช่ไหมดาริมิงดรีมิงสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่ชื่อดีกะขออภัยนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแบงค์ดีอาจจะมี อ่านชื่อขัดใจกันบ้างเนาะเพราะพี่อายะก็เพิ่งจะมานั่งสัมผัสกับความน่ารักของน้องอายะก็ เพิ่งของออกเนี่ย <laughs> มีความสามารถ auto ที่ช่อง rear นะคะ เมื่อลงสนามถ้ามี Pastel Palette ในช่อง van หรือ rear guard ของเรานะคะ เราจะได้จั่ว2และทิ้งมือหนึ่งเป็นหาของขึ้นมือแล้วก็เปลี่ยนมือได้ด้วย ออเดอร์เกรด2ค่ะใบนี้ จับเจ้าตัวของยูระยูระ ยูระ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 ลิงดองแดน ดิงดองแดงลิงดองแดงดองแดงดองแดนนะคะมีความสามารถ act ค่ะ active นะคะ ที่ช่อง rear guard 1ครั้งต่อ turn ห้ามมี unit ที่ชื่อ มารุยะ มารุยามะอายะนะคะ ในช่อง ในชื่อการ์ดถ้าคุณมีเฉยๆนะ ถ้าคุณมี ในชื่อการ์ดแต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ช่อง van หรือ rear ก็สามารถทำได้ทั้งสองช่องเลย skill คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบค้นหาการ์ดที่มีคำว่าชิราซากิจิซาโตะนะคะ ก็จะเป็นเกรด2ตัวสีเหลืองตัวนี้เลย เอามา จาก drop หรือจากกองการ์ดก็ได้ call ลงช่อง rear guard แถวหน้า ถ้าเกิดว่าค้นหาจากกองก็สลับกองด้วยเป็นปกติอยู่แล้วเนาะกับถ้าเอามาจากกอง แล้วก็ถ้า vanguard มีคำว่ามารุยะอายะอยู่แล้วก็ ตัวอีเนี่ยตัวของเจ้าตัวเนี้ยจะกลายเป็นช่อง vanguard จนจบ turn สามารถทำการ drive check ได้เป็นเกรด2มีความสามารถ drive check เป็น1 drive เนาะไม่ใช่ twin drive นะคะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ของ ลิงดองเดน ออเดอร์เกรด3ค่ะจะเป็นตัวของ คิวไมฟลาเวอร์นะคะมี text con นะคะที่ช่อง rear ในการเล่นออเดอร์ของมันเนี่ยถ้าใน soul มี Pastel Palette 8ชื่อหรือมากกว่าแล้วก็ในขณะที่ vanguard ของเราจะทำการโจมตีเนี่ย ที่เป็นน้องอายะเนี่ยเราจะตีต่อสู้กับ unit ทั้งหมดของคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แถวหน้าแถวหลังเดี๋ยวจะเป็น Accel ที่เพิ่มขึ้นมาทุกตัวจะโดนตีหมดนั่นเองน้องอายะจะฟาดเรียบนะคะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่ใส่มานะคะใส่มาทั้งหมด5ใบอย่างละ2แล้วก็เกียร์3 1เพราะว่าค่อนข้างใช้ยากเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู combo การเล่นคร่าวๆกันเลยนะคะ combo การเล่นคร่าวๆพี่ย่าขออนุญาต ทำแบบรวบรัดไปเลยเนาะ ขออนุญาตมี soul 8ใบค่ะ <laughs> ขออนุญาตมี soul 8ใบแล้วก็ rear guard เต็มแถวค่ะ อ่ะแบบนี้ ride เป็นไปนี้ ตอนนี้ soul จะมีทั้งหมด4 5 6รวมตัวรวม7สมมติมีออเดอร์ได้8อ่ะครบแล้วขออนุญาตมี soul 8ใบค่ะ คือ deck เนี้ยถ้ามี soul ครบ8ใบแล้วเราก็ที่มีชื่อแตกต่างกันเนี่ย ตัวน้องตัวนี้จะเก่งขึ้นมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็น dam แล้วกันเป็น counter blast ของเรา อึ๊บ อ่ะ แล้วเราจะเล่น order play counter blast 1ค่ะ ไม่เคยเล่นออเดอร์ก็เอาออเดอร์มาเลยค่ะ ปึ๊บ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 ออเดอร์ของเราออเดอร์ของเรา ออเดอร์ของเราเราก็จะเล่นเป็นใบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ skill ออเดอร์ต่อค่ะ เพราะ vanguard เราเป็นอายะแล้วเราก็ทิ้งมือหนึ่งใบอ่ะสมมติทิ้งมือหนึ่งค้นหาเจ้าหัวเหลืองเนี่ยจากกองหรือ drop กองก็ได้อ่ะพี่ย่ามาจากกองนะคะ ขอทับไปแล้วกัน จากนั้นเนี่ย เราก็จะทำความสามารถ skill ของพวกนี้ต่อได้เลย ก็คือ ตรงเนี้ยสามารถเป็น vanguard ได้เวลาที่เราตีแล้วก็มี soul 8ใบนะคะ unit แถวหน้า ไม่ใช่แถวหน้า unit ทั้งหมดของเราจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000มาดูกัน ตอนนี้ เก็บไว้รับ trig เราเอา vanguard ออกก่อนค่ะ จะเป็น 23,000 โจมตีใส่ vanguard นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ twin drive ค่ะปุ๊บคีอาจจะให้พลังข้างนี้คีข้างนี้ก็ได้อะคีแล้วก็จะเป็นคีข้างนี้พลังข้างนี้ด้วยอ่ะ หลังจากนั้นก็ตีต่อเลยค่ะ มันจะเป็น trigger เยอะเกินไปหรือเปล่า พี่ยาไม่ได้ DCI กองด้วยอ่ะไม่เป็นไรถือว่าทำเป็น combo เนาะส่วน drive ที่ออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ทุกคน แล้วก็ดวงทุกคนในการ drive เอานะ อันนี้พี่ยาสมมุติในการทำ combo ของน้องๆ แต่ trigger เนี่ยไม่เกี่ยวกับการที่จะเป็น combo เนาะก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้จากการเล่นแล้วกันอ่ะข้างนี้ตีค่ะ จะเป็นอยู่ที่ 18,000 บวกหมื่นบวกหมื่นจะเป็น 38,000 บวก trigger 1ลูกเป็น1คีนะ แล้วก็พลังอีก 10,000 จะเป็น 48,000 ค่ะ แล้วก็ skill ของน้องบอกว่าถ้าใน soul มี Pastel Palette ที่ไม่ใช่ที่ต่างกัน5ใบหรือมากกว่า vanguard ของคุณที่มีคำว่าอายะจะบวก 5,000 ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้ตีแค่ 23 มันตี 28 เนาะก็ขออภัยที่บอกพลังผิดเจ้าตัวนี้จะตีที่ 18 28 38 48 2 cri ได้ 1ใบปึ๊บที่ ถ้าเขา PG ก็ลงข้างนี้ค่ะ ลงข้างนี้ทั้งหมด ข้างนี้จะมีพลังด้วยแต่ มีพลัง trig เก่าแล้วก็ได้ตัวของ trig ใหม่มาอีกจะเป็น 18 28 38 แล้วก็ 48 58 2 cri แล้วก็ตัวเองจะบวกอีก 5,000 ด้วยจะเป็น 63,000 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น full combo ของ deck Pastel Palette นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมเอ่ย แล้วก็มันก็น่าเล่นดีแหละ deck เนี้ยก็เป็น ถือว่าเป็นมัสคอตของช่องเราก็แล้วกันเนอะหัวชมพูชื่ออายะเข้ากับชื่อช่องอายามะนะคะ ก็ พี่ยาก็จะเก็บ deck นี้ไว้ให้ทุกคนไว้ได้ดูแล้วก็เล่นเรื่อยๆนะคะ เล่นให้ทุกคนได้ดูแบบไม่เบื่อเลย กับวง Bang Dream ของ Pastel Palette สำหรับวันนี้พี่ยาก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับสาวๆ Bang Dream บ๊ายบายค่ะ